ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างเป็นไง
ทิ้งขว้างเป็นของ
เขาไม่
นิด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 พอค่ะ ให้ได้รสชาติเนาะ
เนาะ
ไม่เรากะเอาอิ่ม
อย่าพูด
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ซาวบ้าน Go Around
Items ในมือของคุณมีคะแนนแล้วหรือยัง วันนี้เรามากับซาวบ้าน2คนที่จะมาเคาะคะแนนข้าวผัดทั้งหมด 5 แบบ
กติกามีอยู่ว่า 1. ซาวบ้านทั้งสองคนจะต้องทดลองสิ่งของที่อยู่ตรงหน้า 2. ในแต่ละ item จะมีคะแนนเต็ม 1,000 คะแนน 3. ซาวบ้านจะต้องเคาะคะแนนเท่าไหร่ก็ได้ แต่ห้ามติดลบ ย้ำผลคะแนนที่ออกมาเป็นไปตามวิจารณญาณของซาวบ้านเท่านั้น
ก่อนจะไปกินข้าวเราก็ต้องมีบทสวดมนต์ เริ่มอย่าง
ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่าผู้คนอดอยากมีมากนักหนาสงสารบรรดาเด็กตาดำนำโมทนามีหน่อย
ไปแล้ว
1. ข้าวผัดไส้กรอก Ezy Go
กินบ่อยปะปกติ
คือปกติก็เป็นมนุษย์เซเว่นแต่ว่าไม่ค่อยได้กินเมนูข้าวผัด ฉันจะชอบข้าวอะไรนะไก่เกาหลีของเขา
เมนูไส้ข้าวผัดโอ้เมนูไส้แบบท่านเมนูข้าวผัดเมนูนี้คือเห็นจากตาเปล่าตอนเนี้ยหน้าตาก็ดู
เป็นข้าวผัดอนุบาลมาก
ใช่ดูเด็กๆเขาบอกว่าไส้กรอกเต็มคำแต่ว่าที่เราเห็นน่ะก็คือเหรียญบาทคือเหรียญบาท <laughs> เฮ้ยเราอย่าไปตัดสินคนจากหน้าตาไงเราต้องลองชิมก่อนที่เราเห็นน่ะก็คือเหรียญบาท
เดี๋ยวจะบอกก่อนว่าปกติเขาก็จะให้มากินกับพริกน้ำปลา
แต่วันนี้เราจะกินข้าวผัดแบบไม่ใส่พริกน้ำปลาเลยนะจ๊ะ
ก็หอมนะหอมไข่หอมไส้กรอก
หอมไข่หอมไส้กรอกแอบหอมกระเทียมเล็กๆเออถั่วลันเตาข้าวโพดแครอทนะคะอยู่ในนี้
ชิมเลยจ้ะ กลิ่นหอมเลยเคาะคะแนน เดี๋ยวนะคะเต็ม1,000แต่50เปิดเลยจ้ะ
ต้องบอกก่อนเนาะว่าด้วยความธรรมชาติของอาหารที่จะต้องมีการเวฟเนี่ย
ใช่
มันก็เป็นปกติเพราะว่าข้าวมันก็จะมีความแข็งๆแบบเหนียวเหนียว
ไปทางแห้งๆอ่ะใช่ปะ
มันมีแต่ความเค็มอย่างเดียว
อ่ะสำหรับฉันฉันให้300เพราะว่าหอมกระเทียมเป็นคนชอบแบบว่ากลิ่นกระเทียมแบบว่าแรงๆ garlic lover เอาไว้แบบ เงี้ย <laughs> แล้วก็แบบไส้กรอกอะไรเงี้ยก็พอได้แก้แต่ว่าฉันแอบคิดว่ามันแบบชิ้นมันเล็กไปแต่ก็เข้าใจอยู่มันเป็นอาหารเว็บอาหารแบบว่ากินแบบรวดเร็วฟาสต์ฟู้ดอะไรอย่างงี้
2ข้าวผัดไข่หน้าตาดูเป็นยังไงคะ
เหมือนคนจีน
มันเป็นยังไงคะ
ไม่รู้มันดูสะอาดอ่ะ
มันดูสะอาดมันดูแบบฉันรู้สึกแบบแบ๊ว
คือ clean เหรอ
คือคุณหนูตื่นมานั่งกินข้าวผัดไข่เบาๆน้ำส้มกรุบ
สตรอเบอรี่มาก
<laughs> มันมีสตรอเบอรี่ด้วยเหรอในเนี้ย
แครอท
แครอทหน่อย
กลิ่น
อ้าวยังอ้าวยัง
กินหน่อยดมสักนิด
เฮ้ยหอม
หอมไข่เนาะหอมไข่
โอ้ยหอมไข่โอ้ยหอมไข่
โอ้ยหอมไข่
ตักค่ะ
<laughs> Thank you <laughs> Thank you แบบฝรั่งปะ
And thank you.
ชิมเลยจ้ะ
อืม อืม
แตงตาม
ว่าอืม
เคาะคะแนน เปิดเลยจ้ะ ใกล้เคียงกัน
คือมันมีความแบบมันนัวสิถึงสีมันจะดูแบบว่าเออเอาไปข้าวผัดเด็กๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอกินเข้าไปแล้วมันแบบว่ามีความแบบกลมกล่อม
คือจะออกไปทางเค็มนิดๆอาจจะเพราะว่า
ใช่ใช่เพราะว่า
อาจจะอยู่นานด้วยสักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นเค็มที่กินได้อยู่เราก็เลยให้คะแนนเยอะขึ้นมานิดหนึ่ง
ทำสักแป๊บหนึ่งแล้วอ่ะ เลิศ
3ข้าวผัดกระเทียม
น่าจะเข้าทางพี่เอิญละทีเนี้ยกระเทียมอะไรเนี่ย
คือถูกต้องว่าฉันเพิ่งพูดไปว่าฉันอ่ะชอบข้าวผัดกระเทียมจะบอกไว้ก่อนว่าในหลายๆประเทศอ่ะมันก็มีข้าวผัดกระเทียมนี่แหละแต่ว่าที่มันฮิตที่สุดอ่ะมันจะเป็นที่ประเทศญี่ปุ่นหรือบางทีแบบว่าร้านแบบชาบูปิ้งย่าง everything มันก็จะมีข้าวผัดกระเทียมมาทีนี้มันก็จะ
อ๋อถู ก
base แบบว่าจริงๆอยู่ไทยก็มีข้าวผัดกระเทียมนะเว้ยเพราะว่าแม่ฉันอะเคยทำให้กิน
แต่มันก็แล้วแต่สูตรเนาะแต่ว่าดูจากลักษณะหน้าตาภายนอกเนี่ยก็จะมีความข้าวแฉะเนาะเหมือนข้าวญี่ปุ่น
ถูกมันจะต้องแฉะกว่าอยู่แล้วใช่ไหมถ้ามันเป็นข้าวญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
ฉันชอบมาก
โอ้กินดีมาก
นี่แหละนี่แหละ
นิดนิดพอค่ะให้ได้รสชาติเนาะ
เนาะ
ไม่เรากะเอาอิ่ม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งชิมเลยจ้ะ
<laughs>
อืม อืม
อืมขออนุญาตนะคะแบบเป็นจางครับประดิษฐ์
อร่อยมาก
อืม
4ข้าวผัดรถไฟ
ดูแบบปุ้นปุ้น
ค่อนข้างที่จะมีส่วนผสมเยอะอยู่
<laughs> ใช่แล้วสีก็เข้มกว่าทุกจานที่ผ่านมาด้วยแล้วก็มีเครื่องเนี่ยที่เป็นผักอะไรต่างๆอ่ะเยอะแกรู้ที่มาที่ไปมันปะ
ไม่รู้แต่คิดว่าถ้ามีคำว่ารถไฟน่าจะเกี่ยวข้องกับว่ารถไฟด้วย
ก็คือง่ายๆเลยวัตถุดิบอะไรต่างๆที่มีอยู่ในรถไฟอ่ะเขาเอามาแบบผัดรวมกันปึ้งปึ้งปึ้งมันก็เลยจะมีแบบทั้งมะเขือเทศคะน้าเคยเห็นแบบข้าวผัดที่ใส่คะน้าไหมเออเรามีแบบหมูที่แบบเป็นชิ้นๆอะไรเงี้ยแล้วก็ลงไปเลย
อ๋อแสดงว่าที่มันเข้มเนี่ยเพราะน้ำมันเครื่องปะ
ซีอิ๊วดำหน่อย
อืม
ก็หอมซีอิ๊วดำขึ้นมาเลยนะ
หอมหอมบีบได้ไหม
บีบได้
ชิมเลยจ้ะ
ผัดซีอิ๊วผัดซีอิ๊ว
เออ feel ผัดซีอิ๊วมาก
คือผัดซีอิ๊วมาก
เคาะคะแนน
มันมีทุกรสชาติในปากอ่ะมันกินผัดซีอิ๊วก็ไม่ใช่แต่ว่ามันเป็นข้าวผัดที่แบบมันนัวมันดีมันไม่ได้เค็มเกินด้วยนะแล้วทีเนี้ยผักมันเยอะ
ฉันน่ะชอบมากชอบตรงที่มันมีความหอมเหมือนหอมกลิ่นกระทะ ทุกอย่างมันลงตัวแล้วก็มีความเปรี้ยวของมะนาวที่เราบีบไป
ถูก
คือบีบปุ๊บจบ
ปึ้งมันจบ
และ5ข้าวผัดอเมริกัน
คือในจานนะคะก็จะมีไส้กรอกแดงในตำนานนะคะซึ่งเขาก็จะแบบแฉกมาอย่างนี้เพื่อไม่ให้อมน้ำมันเนาะมีมะเขือเทศมีไข่ดาวไม่สุกแล้วก็ข้าวผัดอยู่ข้างล่างนี่แล้วก็
น้องไก่
แล้วรู้ไหมคะว่าข้าวผัดอเมริกัน ที่มาจากไหน
I don't know.
มาจาก USA
อืม
ไม่ใช่ จริง ๆ แล้วนะคะข้าวผัดอเมริกันเนี่ยก็คือเป็นข้าวผัดที่เกิดขึ้นที่ประเทศไทยเราเนี่ยเอง มันเกิดที่จังหวัดอุดร ตอนนั้นอ่ะเป็นยุคสงครามเวียดนาม
อ่า
ก็เลยแบบว่าใช้ข้าวอ่ะแทนขนมปังซึ่งตอนนั้นอ่ะเขาจะปรุงในการแค่ใส่เกลือกับใส่ซอสมะเขือเทศลงไปเว้ยแต่ว่าทีเนี้ยเวลากินอ่ะต้องกินกับซอสมะเขือเทศเท่านั้นด้วย
อืม อืม ถูก
ชิมเลยจ้ะ อืม
หืม
อืม อืม อืม
เอออะก็จะคว่ำโต๊ะ
ไก่ค่ะไก่ จะมีคนอยู่สองแบบ
หืม
อุ๊ย
กูกินจนเสร็จแล้วอีนี่กว่าจะ
จะมีคนอยู่สองแบบ
หืม
อุ๊ย
กูกินจนเสร็จแล้วอีนี่กว่าจะ
หน่วยนาฏปะ
ข้อคะแนนค่ะ เปิดเลยจ้ะ
อร่อยด้วยเครื่อง เพราะว่าส่วนตัวฉันอะคือข้าวผัดก็คือกินที่ข้าวผัดใช่ไหมมันรู้สึกว่ามันแอบแบบ จืดนิดนึงแต่พอกินกับเครื่องทุกอย่างเข้าไปนะ
อืม
everything ในเนี้ย คืออร่อย ต้องยกนิ้วให้คนทำเลยอะ
อุ้ย ใครทำเนอะ
ไม่รู้
ใครทำเนอะ
ไม่รู้
ฉันให้คะแนนเยอะเพราะว่าฉันชอบความคุ้มค่าในจานนี้
โอ
เออ
มันมี everything ทุกอย่างอยู่ในนี้เลย
้ ใช่
แต่ว่าฉันติดนิดนึงเนาะมันแอบเลี่ยนไปนิดนึงแต่ว่ามี
เนาะ เลี่ยนเลี่ยนเลี่ยน
มะเขือเทศเนี่ยมาช่วยตัดเลี่ยนได้
ใช่แต่ว่าบางที่เขาไม่ใส่มะเขือเทศมา
อืม
มันก็เลี่ยน
เออ
จากการทดลองของซาวบ้านมีคะแนนเฉลี่ยทั้งหมดดังนี้ และข้าวผัดที่อร่อยโดนใจซาวบ้านมากที่สุดนั่นก็คือ ข้าวผัดอเมริกัน และนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของซาวบ้าน2คนเท่านั้น แล้วข้าวผัดแบบไหนล่ะคะ ที่แซ่บโดนใจคุณมากที่สุด อย่าลืมคอมเมนต์มาเยอะๆนะจ๊ะ และก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
มีแต่ความสนุกนะ นะ เห็นฉันแล้วไม่พัก ทุกวันและทุกคืนเลย